ผมใช้หมู3ชั้นสไลด์นะฮะแต่มาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วเราก็หมักนิดนึงด้วยโชยุหมักหมูไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำซอสกันน้ำซอสนะครับก็จะเป็นเหมือนน้ำราดหน้าของคนไทยนี่แหละครับปกติแล้วเนี่ยนะครับคนญี่ปุ่นก็จะชอบใช้น้ำสต๊อกดาชิน้ำสต๊อกปลานะครับถ้าเกิดเรามีเราก็ใช้เลยถ้าเราไม่มีใช้เป็นน้ำสต๊อกไก่แบบของผมก็ได้นะครับใส่โชยุลงไปประมาณ1ช้อนชาครึ่งนะครับคนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับน้ำตาลนะครับ คนเตรียมไว้ครับเวลาที่เราผัดแล้วจะได้รวดเร็วนะครับเท่ากับอันนี้เป็นน้ำซอสเนื้อสัตว์ที่เราจะใส่นะครับได้หมดเลยหลายๆคนเขาจะใส่ซีฟู้ดนะครับใส่กุ้งใส่ปลาหมึกวันนี้ผมใส่เป็นกุ้งนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีหอมใหญ่มี เห็ดหูหนูนะครับแล้วก็มีเห็ดหอมก็ซอยๆไว้ผักกาดขาวเดี๋ยวเราก็หั่นไว้ก่อน เราก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆใช้ได้ทุกส่วนเลยนะครับ มีถั่วลันเตา มีข้าวโพดข้าวโพดเราใช้เป็นข้าวโพดกระป๋องต้มสุกเลยก็ได้นะครับถั่วลันเตาเราก็หั่นครึ่งนิดนึง เพื่อให้มันเป็นชิ้นแบบง่ายๆนะครับมีแครอทแล้วเราก็มีลูกชิ้นปลาญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคามาโบโกะนะครับถ้าหาไม่ได้เนี่ยลูกชิ้นปลาแบบไทยๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับละเราก็สไลด์ อันนี้เขาทำสุกมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเส้นของซาร่าอุด้งนะครับเขาจะเป็นเส้นคล้ายๆหมี่กรอบบ้านเราแต่เล็กกว่ามากนะครับจริงๆแล้วก็มีขายสำเร็จรูปเลยอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนะครับแต่พลก็พยายามหาหนทางที่จะทำยังไงให้มันมีความคล้ายคลึงกันและในที่สุดเราก็พบว่าเจ้าเส้นหมี่ซั่วสีเหลืองเนี่ยครับใช้ทดแทนกันได้อย่างดีทีเดียวนะครับเมนูนี้เนี่ยนะครับต้นกำเนิดของเขาเนี่ยเกิดมาจากเมนูอีกเมนูหนึ่งที่มีชื่อว่าจำปงนะครับจำปงเนี่ยก็เป็นบะหมี่สไตล์นางาซากินะครับซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับเส้นราเมงแต่ดันใหญ่กว่าพอใหญ่กว่าเนี่ยมันก็เลยมีความคล้ายคลึงกับอุด้งนั่นเองนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะชอบสั่งบะหมี่กลับบ้านสั่งไปส่งเหมือนเราจะเห็นในหนังการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับที่ขับจักรยานแล้วก็ส่งนะครับทีนี้เนี่ยเจ้าจำปงเนี่ยครับเขามีลักษณะเป็นราเมงเส้นใหญ่ๆใช่ไหมครับอยู่ในน้ำซุปมีผักมีเนื้อสัตว์อะไรที่หลากหลายนะครับวิธีการส่งเนี่ยมันส่งยากก็เลยมีการปรับนะครับให้เป็นเส้นที่เล็กลงกรอบๆแล้วก็เสิร์ฟกับหน้าที่ข้นขึ้นเวลาที่ขนส่งขับจักรยานแล้วมันจะไม่หกครับแล้วก็สามารถเสิร์ฟในจานแบนๆได้ชื่อของเขาก็เลยกลายเป็นสาราอูด้งครับก่อนอื่นเราก็จะนำไปต้มในน้ำเดือดเป็นเวลา1นาทีหลังจากนั้นเราก็จะหยุดความร้อนโดยการให้น้ำไหลผ่านครับแล้วก็สะเด็ดน้ำให้พอแห้งดีครับ พอเราสะเด็ดน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดอีกครั้งแน่นอนครับเรื่องของการทอดผมไว้ใจน้ำมันรำข้าวเพราะว่าเขาเป็นน้ำมันที่มีจุดเกิดควันสูงดังนั้นมั่นใจเลยครับว่าใช้ได้ทุกเมนูอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผัดเรื่องของทอดเรื่องของการทำน้ำสลัดอบขนมก็ยังใช้ได้นะครับเรียกว่าปลอดภัยทุกเมนูและก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับเราใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับอุ่นน้ำมันให้ร้อนนะครับให้ร้อนที่ประมาณ190 องศาร้อนนิดหนึ่งนะครับเราพยายามแบ่งให้เป็นสักประมาณ4พอชั่นนะครับใช้มือดึงเลยก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพอ ลงไปในน้ำมันเนี่ยนะครับอย่าใส่น้ำมันสูงนะครับเพราะมันจะฟูขึ้นมาค่อนข้างเยอะใช้ตะเกียบยีทันทีนะครับเอาละ นะฮะเห็นไหมครับมันจะค่อนข้างฟูถ้าเผื่อเราใส่น้ำมันสูงเนี่ยครับเดี๋ยวมันล้นออกมานะครับแป๊บเดียวครับไม่นานเราใช้ตะเกียบได้นะครับดันๆจัดทรงให้เขาเป็นก้อนหน่อยพลิกด้านได้นะครับ เราจะสังเกตนะครับพอน้ำมันนิ่งแปลว่าเส้นกรอบแล้วครับ ตักขึ้นมาพักเลยครับ เอาละครับบะหมี่ของเรากรอบดีแล้วครับเราก็นำออกมาพักไว้เลยครับส่วนตัวหน้าของเราเนี่ยนะครับอารมณ์เดียวกับน้ำราดหน้าครับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ กระทะเปลี่ยนใบนะครับเนี่ยฮะบอกแล้วว่าน้ำมันรำข้าวใช้ได้ทุกรูปแบบจริงๆไม่ว่าการผัดก็ใช้ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราคอยให้น้ำมันร้อนนะครับตอนนี้เริ่มร้อนละนะครับผมก็จะใส่หมูที่เราหมักกับโชยุลงไปครับผัดนิดนึงนะครับกุ้งตามลงไปครับ กุ้งเกือบสุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวพลจะตักออกมาพักไว้ก่อนครับเราจะใส่เห็ดหอมหอมใหญ่แล้วก็เห็ดหูหนูใส่ลงไปเลยครับ เราผัดนะครับให้เห็ดหอมของเราเนี่ยแล้วก็หอมใหญ่เนี่ยสุกนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยนี่เลยครับผักกาดนะครับแครอทลูกชิ้นปลา ข้าวโพด ถั่วลันเตากุ้งกับหมูก็กลับลงไปได้เลยครับคลุกเคล้าส่วนประกอบนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นง่ายดายมากครับน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ ผมมีแป้งมันฮ่องกงนะครับผสมกับน้ำสะอาดนะครับ ผสมไว้เลยครับ คนให้ละลายดีนะครับกลับมาดูส่วนประกอบของเราครับพอเขาเดือดอีกครั้งเนี่ยแปลว่าทุกอย่างร้อนดีแล้วครับเราไม่จำเป็นต้องให้ผักของเรานุ่มนะฮะใส่แป้งลงไปเลยครับ อย่าลืมที่จะคนด้วยนะครับส่วนประกอบของแป้งเนี่ยเยอะนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวซาระอุด้งนะครับ ที่ว่าน้ำจะต้องข้น จบสุดท้ายนะครับน้ำมันงาครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ครับพร้อมที่จะตักราดลงบนเส้นแล้วครับซอสข้นๆนะครับก็ตักลงไป และนี่ก็คือเมนูเส้นสไตล์นางาซากิที่มีชื่อว่าซาระอุด้งครับ